Recession is coming เนี่ย พี่นิมิตมีมุมมองไงบ้างคะ
พี่คิดว่าอยู่แล้วต้องมาอยู่แล้ว หลังจากปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอเมริกานี่ก็ปั๊มเงินโดยที่ไม่มีไม่ต้องมีอะไร back มา ก็ทำเป็นอะไรที่มันเป็นนิสัยไม่ดีอ่ะคือมันง่ายอ่ะปิ้นเงินใช้จ่ายปิ้นเงินใช้จ่าย มันก็เลยเกิดเกิด current account deficit คือใช้จ่ายเงินมากกว่าขายของ ถ้าเกิดเธอเป็นบริษัทอ่ะเธอมี
ค่ะ
expense มากกว่า income เกิดอะไรขึ้น เจ๊งไหม และตอนนี้เอ่อเขาก็มาผลิตน้ำมันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขาเลย เพราะว่าเขารู้ว่าเขากำลังเกิด recession เขาต้อง monetize monetize เอ่อไอไอน้ำมันของเขาขึ้นมาเป็นเงิน เพื่อที่จะตู้ไม่ให้มันมันลงเร็วมากกว่านี้ บราซิล รัสเซีย อินเดีย China South Africa สร้างบริกแล้วก็มาสร้าง currency ใหม่ โดยที่จะไม่ใช้ดอลลาร์แบงก์ชาติทั่วโลกเนี่ย เก็บทองขึ้นมาตลอดเวลารู้ไหม แล้วก็ลด ยู เอส Treasury ที่เธอบอกว่าเทรนด์เป็นยังไง
ค่ะ
เทรนด์คือทุกคนเนี่ยกำลังเก็บทองอยู่
ค่ะ
แล้วก็ขาย ยู เอส Treasury ทิ้ง
เรื่องของ
อืม
การ Recession is coming เนี่ย พี่นิมิตมีมุมมองไงบ้างคะ
มัน มันพี่คิดว่าอยู่แล้ว ต้องมาอยู่แล้ว เออ มันเริ่มมันมันเหตุผลก็คือว่าตอนที่เขาชนะสงครามโลกอะนะ โอ้โห ปีหนึ่งเก้าสี่สี่ ขอขอไดโนเสาร์กลับไปประวัติศาสตร์หน่อย
ค่ะ
จะได้เห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ปีหนึ่งเก้าสี่สี่เนี่ยเอ่ออเมริกาชนะสงครามชนะเยอรมัน แล้วก็เลยตั้งเอ่อเขียน Bretton Woods Agreement บอกว่าคุณไม่ต้องส่งทองข้ามประเทศหรอก เราจะเอาทองผูกติดกับดอลลาร์
ค่ะ
แล้วเวลาคุณจะซื้อขายคุณใช้ดอลลาร์ได้ ดอลลาร์มันเบาๆ คุณก็ขนดอลลาร์ไม่ต้องขนทองแบบนั้นตกลงก็เลยเป็น Bretton Woods Agreement เสร็จแล้วคนก็มาจับได้ว่าอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินมากกว่าทองที่มี ก็เลยขายดอลลาร์ไปซื้อทอง อ่านิกสันปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็เลยบอกว่า
ค่ะ
อย่างนี้กูไม่เอาทองมาติดกับดอลลาร์แล้วกูไม่เอา อืม แต่ก็ไปสู้เอียกับซาอุดิอาระเบียว่าเฮ้ย คนไหนจะซื้อน้ำมันเนี่ยนะ ซึ่งเป็น the black gold ใช่ไหมคนไหนซื้อน้ำมัน
ค่ะ
คุณต้องซื้อด้วยดอลลาร์นะอ่าตกลงก็เลยทำให้เกิดเกิด
ค่ะ
demand for dollar หลังจากนั้นหลังจากปีเก้าเจ็ดหนึ่งอเมริกานี่ก็ปั๊มเงินโดยที่ไม่มีไม่ต้องมีอะไร back มา ก็ทำเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันเป็นนิสัยไม่ดีอ่ะคือมันง่ายอ่ะปิ้นเงินใช้จ่ายปิ้นเงินใช้จ่ายปิ้นกระดาษใบหนึ่งน่ะไปซื้อทองคำได้
ค่ะ
ปิ้นกระดาษใบหนึ่งมาซื้อตู้เย็นได้ เธอไม่ปิ้นเหรอตกลงก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยเกิดเกิด current account deficit คือใช้จ่ายเงินมากกว่าขายของ ถ้าเกิดเธอเป็นบริษัทอ่ะเธอมี
ค่ะ
expense มากกว่า income เกิดอะไรขึ้น เจ๊งไหม
แย่เลยค่ะ
เจ๊งไหมเออแย่เลยคราวนี้อเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มันปริ้นเงินคือมีแต่เอกมันใช้ใช้จ่ายเงินอะฟุ่มเฟือยอะแต่แต่แต่ไม่ขายของของที่บ้านที่ Made in ยู เอส เอ มีอะไรบ้าง
โอ้โฮ คำถามน่าสนใจค่ะ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ พี่นิมิต
<laughs> มี Apple นะมีหนังฮอลลีวูดแล้วก็มีปืนค่ะ
อา ค่ะ
ปืนยัง made in ยู เอส เอ อยู่มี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 แค่เนี้ย
น่าจะเป็น
นะ
อย่างแรกอย่างเดียวที่มีค่ะ สองอย่างหลังไม่
อืม
ไม่น่ามี ปืนไม่น่ามีค่ะ
หนังฮอลลีวูดเราก็ไปดูกันไง
ช อา ไปดูที่โรงหนังค่ะ
ใช่ไหมแล้วเออ
ก็ยังมีการดูกันอยู่ต่อเนื่อง
เออแล้วเรา เออและตอนนี้เออเขาก็มาผลิตน้ำมันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขาเลย เพราะว่าเขารู้ว่าเขากำลังเกิด recession เขาต้อง monetize monetize เอ่อไอไอน้ำมันของเขาขึ้นมาเป็นเงิน เพื่อที่จะตู้ไม่ให้มันมันลงเร็วมากกว่านี้ตกลงตอนนี้อเมริกาผลิตน้ำมันแล้วแล้วก็ก่อนก่อนก่อนสงครามยูเครนเนี่ยไอ้ก่อนโควิดเนี่ยนะอเมริกานี่โดดเดี่ยวผู้เดียวดายเลยนะน่าสงสารมากรัฐเอ่อเอ่อเอ่อยุโรปเนี่ยซื้อ cheap ซื้อแก๊สถูกๆจากรัสเซียมาผลิตของขายให้จีนแข่งกับอเมริกาใช่ไหมตกลงเฮ้ยแล้วใครใครใครคุยกับฉันบ้างไม่มีใครคุยกับอเมริกาเลยพอโควิดมาแล้วก็อเมริกาก็บอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยก็เลยแหย่ให้รัสเซียตียูเครนพอรัสเซียตียูเครนปุ๊บอ่าก็ระเบิดไอ้ท่อแก๊สที่รัสเซียส่งมาให้ยุโรปแล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ต้องซื้อแก๊สจากอเมริกาตกลงตอนนี้ยุโรปซื้อแก๊สแพงๆจากอเมริกาและมาผลิตของเฮ้ยพอผลิตของก็ขายให้ของก็แพงสิเพราะแก๊สมันแพงอ่ะก็เลยขายแล้วก็ตอนนี้ก็ให้ยุโรปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
sanction จีนอีกตกลงตัวเนี้ยมันก็เลยเป็น จี เจ็ด บล็อกซื้อขายกันเอง แล้วก็ บริก บราซิลรัสเซียอินเดีย China South Africa สร้างบริกเอ่อคือคือเป็น slave master กับ slave เนี่ยมาไอ้ จี เซเว่น คือ slave master ที่เคยครองโลกอ่ะพวกเคยครองโลกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
จี เจ็ด แล้วไอ้บริกเนี่ยคือพวกที่เคยเป็น slave มาคือพวกทาสมารวมตัวกันแต่นี้พวกทาส
ค่ะ
จี ดี พี พวกทาสเนี่ยใหญ่ขึ้นมามากกว่า จี เจ็ด แล้วนะแล้วก็มาสร้าง currency ใหม่โดยที่จะไม่ใช้ดอลลาร์
ค่ะ
แล้วผมไม่ใช้ดอลลาร์ปุ๊บก็จะต้องเอาอะไรมาเป็น reserve อะถ้าเกิดจะไม่ใช้ดอลลาร์ก็ต้องเอาทองไทยเรานี่นะรู้ไหมแอบเก็บทองรู้เปล่าเราแก็บไปทองสองร้อยสามสิบสี่ตันอยู่ตอนนี้เป็นที่เท่าไหร่ของโลกประเทศไทยเล็กๆอ่ะเป็นที่เท่าไหร่ของโลกในการเก็บทองสิบสองสิบสอง
อืม อืม
เราเก็บทองเป็นอันดับสิบสองของโลก
ค่ะ
เออ ตกลง และเราก็ยื่นไปแล้ว ขอเข้าบริกด้วยนะ อ่า บริกก็บอกว่าคุณจะมาอยู่กับเรา คุณจะมาอยู่ใน BRIC bloc เนี่ย คุณต้องมี reserve ที่เป็น gold หรือ silver หรือ commodity แล้วก็มีมี other other currency เนี่ยเขาบอก estimate ว่าจะต้องมีอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นที่เป็นไอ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 เอ่อ gold กับ silver และ commodity เนี่ย
ค่ะ
สี่สิบ ที่เหลือเป็น other currency ได้ ตกลงก็เลยกลายเป็นว่า global global เอ่อ sovereign ต่างๆ ที่เป็นแบงก์ชาติทั่วโลกเนี่ย เก็บทองขึ้นมาตลอดเวลารู้ไหม แล้วก็ลด ยู เอส Treasury ที่เธอบอกว่าเทรนด์เป็นยังไง
ค่ะ
เทรนด์คือทุกคนเนี่ยกำลังเก็บทองอยู่
ค่ะ
กำลังไหลขึ้นไปดูเทรนด์ของของ ยู เอ็น ได้เลยว่าทองมันขึ้นทุกๆปีคือว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลมันซื้อทองเก็บ แล้วก็ขายขาย ยู เอส Treasury ทิ้ง
ค่ะ
อ่า ตกลงก็เลยทำไมเทรนด์ของทองคือต้องขึ้น มีหลายๆคนเริ่มมาเขียนแล้วนะ บอกว่า สามพัน ดอล
ค่ะ
ตอนนี้ สองพันหก ใช่ไหม สองพันหก สองพันหก
ค่ะ
สามสิบตรงนะ
เขาปลาย ปลาย ๆ ค่ะ
อืม สามพัน ดอลค่ะ